อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อน
สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านครับ มาแล้วนะครับสำหรับต๊ะรถเครื่องเก่า วันนี้ รับชมคริสตัล2คันเลยนะฮะ สำหรับ ท่านที่ชื่นชอบแนว 2 จังหวะ ซูซูกิคริสตัลนะฮะ สวยสดงดงาม มาให้ชม 2 คัน 2 ราคานะครับสำหรับ คลิปนี้ แนวยุค 90 รถ จ่ายตลาดรถแม่บ้านนะครับ มีเล่มให้ทั้งคู่นะฮะ คันดำนี้ภาษี 66 เลยนะฮะ ชุดโอนพร้อม เครื่องนี้แน่นเปรี้ย มีเล่มและชุดโอนให้นะฮะสำหรับคันสีดำนะฮะส่วนคันสีแดงนี้มีเล่มอย่างเดียวนะครับ ราคาเดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปนะฮะ คันนี้ทำสีใหม่เกือบทั้งคันนะฮะ สติกเกอร์ใหม่ สีสันใหม่ นำไปต่อภาษีได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้ก็ ทำสีเหมือนกันนะฮะ สีแดงสติกเกอร์ใหม่นะฮะ ขาดฝาครอบด้านซ้าย มีเล่มให้นะฮะ ส่งได้ทั่วไทยเลยนะฮะ ท่านอยู่จังหวัดไหนก็ ติดต่อได้เลยนะครับ บรรยากาศดูฮะ พายุน่าจะเข้าแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวรีบถ่ายนะครับ ลองฟังเสียงเครื่องก่อนนะฮะ แน่นๆเลยฮะ สำหรับคันสีแดง สีดำฮะ เริ่มพร้อมชุดโอนภาษี 66 เครื่องแน่นๆเลยครับ ราคานะครับ คันสีดำ 6,000 นะครับ สีแดง 4,000 นะครับ สองราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะ ท่านอยู่จังหวัดไหนก็ติดต่อมาได้เลย ค่าส่งเริ่มต้นที่ 1,500 บาทนะฮะสำหรับต่างจังหวัด ท่านอยู่จังหวัดไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะ รับชมเสร็จแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Suzuki คริสตัล 2 จังหวะนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ